ให้เสียงพากย์โดย
Yofukashi
3 2 1
นิชิคาตะนี่เรียกว่าอะไรนะ
เกิดเครื่องหมายร่มคู่รักกันเหรอ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการแกล้งอย่างคุณทาคากิมักจะแกล้งนิชิคาตะอยู่เสมอ
ใหญ่คุณทาคากิ
หน้าร้อนครั้งสุดท้ายในช่วงม.ต้นของทั้งคู่กำลังจะเริ่มขึ้น
พวกเรามาหาเจ้าของให้เด็กคนนี้กันเถอะ เพราะชอบดอกไม้ก็ควรชื่อว่าฮานะ ฮานะ
เป็นคู่ที่ดีจังนะ
ฮานะจัง
ถ้าเป็นนิชิคาตะแล้วก็ต้องช่วยฉันหาจนเจอได้แน่ ฮานะ
ฮานะ
คนนั้นจะมีความสุขหรือเปล่านะ
ตราบใดที่คุณทากากิมีความสุขแล้วก็
ตลอดมา
ตลอดมา
ภาพยนตร์แกล้งนักรักนะรู้ยัง นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของทั้งคู่ ตั๋วชมภาพยนตร์พร้อมของขวัญสุดพิเศษวางจำหน่ายแล้วนะคะ